สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันที่ เก้า กันยายน หกแปด ครับ วันนี้มีข่าวสารที่น่าติดตามมาให้รับชมกันนะครับ เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยครับผมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่อาจจะเริ่มได้เร็วสุดก็คือเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าครม.อนุมัติ ทางนี้เรามาติดตามข่าวสารกันนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งรอบใหม่มีแนวคิดจากรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย ที่จะนำเสนอโครงการนะครับให้กลับมาอีกครั้งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับ กระทรวงการคลังพร้อมดำเนินการทันที พรรคมีระบบรองรับแล้ว รวมทั้งแอปเป๋าตังนะครับ และระบบที่เกี่ยวข้องไม่ต้องสร้างใหม่ ก็คือใช้งานผ่านแอปเป๋าตัง ใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็สามารถอัปเดตแอปเป๋าตังเพิ่มเติมกันได้นะครับ งบประมาณพร้อมรองรับในการใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทจากงบกลาง โดยหากจำเป็นสามารถปรับโยกงบกลางเพิ่มเติมได้นะครับ คาดว่าโครงการจะเริ่มได้เร็วที่สุดในเดือนตุลาคม หกแปด นี้ หากนโยบายจากรัฐบาลชัดเจน ก่อนหน้านั้นนะครับผม ด้านความเห็นจากฝ่ายต่างๆนะครับ คุณฐาปณีเกตไพบูลย์ผู้ว่าการททท.นะครับ สนับสนุนให้ดำเนินโครงการและเสนอให้ขยายต่อในรูปแบบเที่ยวไทยคนละครึ่งด้วย เพราะช่วยกระตุ้นภาคบริการร้านอาหารท่องเที่ยวได้ทันที ส่วนคุณสรเทพ โรจน์พจนารัตน์ในฐานะที่ปรึกษาสมาคมโฮสเทล เสนอควรควบคู่กับมาตรการสนับสนุน เอส เอ็ม อี และใช้มาตรการภาษี ลดหย่อนดอกเบี้ยต่ำและแพ็กเกจสนับสนุนอื่นๆรวมร่วมกับโครงการเพื่อช่วยเศรษฐกิจรากหญ้าอย่างเร่งด่วนนะครับผม อันนี้ก็เตรียมความพร้อมกันไว้ก็คือในส่วนของแอปเป๋าตังก็ต้องเตรียมพร้อมกันไว้เพราะว่าแอปเป๋าตังจะใช้ในโครงการคนละครึ่ง ทั้งนี้แอปเป๋าตังยังมีประโยชน์ในการจ่ายบิลต่างๆ จ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ โอนจ่ายต่างๆได้ เพราะว่าเมนู G Wallet นั้นก็คือเงินจะสามารถเข้าออกที่เมนู G Wallet ได้ครับ ทั้งนี้แอปเป๋าตังยังมีเมนูเป๋าตังเปย์ด้วยที่ใช้ในส่วนของการผูกบัตรนะครับหรือว่าสมัครบัตรเพย์นะครับของธนาคารกรุงไทยด้วยก็มีประโยชน์ซึ่งผมก็ใช้ประโยชน์จากแอปเป๋าตังกันค่อนข้างเยอะทีเดียว แล้วก็บางทีที่เป๋าตังเปย์ก็จะมีส่วนลดเวลาเราไปซื้อกับร้านที่เป็นแอปถุงเงินก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ห้าสิบ บาทลด สิบ บาทก็มีเหมือนกันกดกันได้นะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะครับผมท่านผู้ชมครับในข่าวสารที่ ต้องติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของเงินช่วยเหลือชาวนาที่บางท่านยังไม่ได้รับเงินนะครับจากการติดตามข่าวสารมาปรากฏว่าชาวนาบางท่านนะครับก็ยังไม่มีการเซ็นรับรองการปลูกข้าวในปี หกแปด นะครับทั้งนี้ถ้าใครที่ยังไม่มีการทำประชาคมยังไม่มีการเซ็น รับรองการปลูกข้าวประจำปีนี้ หกแปด ก็จะยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับต้องมีการเซ็นเอกสารรับรองกันก่อนแล้วก็ส่งชื่อเข้าธกสก่อนถึงจะได้รับเงินนะครับผมโอเคครับแจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนนะครับผมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไรจะรีบให้แจ้งให้ทราบต่อไปนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับสวัสดีครับ